สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ราศีไหนได้ที่หนึ่ง จัดอันดับดวงดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เป็นการจัดอันดับราศีว่าราศีไหนมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีกันในปีหน้านะคะ เพื่อให้ได้รับรู้แนวโน้มของสิ่งที่จะเกิดขึ้น จะได้ป้องกันการตัดสินใจผิดพลาด แล้วก็เตรียมตัวรับมือกับสิ่งต่างๆอย่างเหมาะสมค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ สิบสอง เลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะ การเงินไม่ถึงขั้นชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่ก็ยังไม่อาจใช้เงินได้อย่างฟุ่มเฟือย การลงทุนและการค้าขายพอมีกำไรให้ต่อยอดธุรกิจได้อยู่ แนะนำว่าลุยก่อร่างสร้างตัวเองจะ work กว่า อย่าร่วมหุ้นลงทุนกับใครในปีนี้ หรือถ้ามีความจำเป็นจริงๆ ให้เซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรให้เรียบร้อย ป้องกันการทะเลาะเบาะแว้ง ขัดผลประโยชน์กันในอนาคตนะคะ มาถึงอันดับที่ สิบเอ็ด แล้วค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีตุล หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ รายรับประจำมีเข้ามาตามปกติ รายรับเสริมมีมาเรื่อยๆตามความขยัน ถ้าเป็นไปได้ให้วางแผนรายรับรายจ่ายให้รัดกุม เพราะอาจมีเรื่องวุ่นวายเข้ามาสร้างความรำคาญใจเยอะ เป็นต้นว่าเดี๋ยวต้องซ่อมอันนู้นอันนี้ แล้วก็ต้องช่วยคนนั้นคนนี้ มากสิ่งเต็มไปหมด แม้กระนั้นค่ะ ดวงการเงินไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไร ถ้ารัดเข็มขัดได้ก็ไม่น่าห่วงตรงไหนเลยนะคะ มาต่อกันที่อันดับที่ สิบ ค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ หาเงินเข้ากระเป๋าได้เรื่อยๆ แต่ก็ต้องระวังว่าความที่เงินเข้ามาเรื่อยๆนี่แหละค่ะ จะทำให้ตัวเองเผลอซื้อของฟุ่มเฟือยไปเรื่อยๆเช่นเดียวกัน จริงๆการให้รางวัลตัวเองไม่ใช่เรื่องผิดค่ะ แต่ก็อย่าให้มากไปจนสิ้นเดือนต้องฝากชีวิตไว้กับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วกันนะคะ นอกจากเรื่องการใช้จ่ายเพลินๆแล้ว ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ปกติดี ไม่น่าหวาดวิตกอะไรค่ะ มาถึงอันดับที่ เก้า นะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนค่ะ เข้าเข้าออกออกจะมีเงินเข้ามาจ่ายออกไปตลอดทั้งปีค่ะ แต่ก็เป็นรายจ่ายที่จำเป็น แม้ว่าในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ การงานจะดูอืดๆ เป็นเหตุให้รายรับอื่นๆ นอกเหนือจากงานประจำอาจจะเข้ามาช้า ครั้นพอถึงช่วงครึ่งปีหลังแล้วเนี่ย การเงินจะเดินสะพัด มีสิทธิ์ปลดหนี้ได้ในช่วงนี้ ถ้าอยากได้ของชิ้นใหญ่ก็อาจได้ในครึ่งปีหลังนี้ละค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่แปดแล้วนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ เกินหน้าเกินตาการงานไปมากเลยนะคะ หมายถึงการเงินค่ะ เป็นปีที่มือขึ้นเรื่องลาภลอยเหลือหลาย หวังเงินจากช่องทางไหน มีสิทธิ์ได้เงินจากช่องทางนั้น แถมยังมีสิทธิ์ได้เงินก้อนใหญ่อีกต่างหาก แนวโน้มของการก่อหนี้ดีก็มีให้เห็นอยู่บ้าง และหนี้ดีของคุณก็เป็นหนี้ดีสมชื่อค่ะ คือเป็นหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้อย่างแท้จริง สรุปสั้นๆว่าการเงินปีนี้ไม่ฝืดเคืองแน่ๆค่ะ มาถึงอันดับที่เจ็ดแล้วนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ แม้ว่าเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ตัวจะเป็นเหตุให้การงานดูเดียวดีเดียวร้าย แต่รายได้จะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และผลประโยชน์ที่ได้รับก็ถือว่าคุ้มค่าพอตัว ยิ่งถ้าปีนี้ตัดสินใจหยิบจับ sideline job ด้วยเนี่ย มีความเป็นไปได้ว่างานที่ สอง สาม สี่ นี้ อาจจะช่วยให้ลาออกมา turn pro เป็นเจ้าของกิจการได้ในเร็ววัน ไม่ต้องทำงานใน loop เดิมอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่หกแล้วนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ รายได้ดีไม่มีผิดหวัง สำหรับใครที่มีโปรเจกต์สร้างรายได้อยู่ในหัว ให้ลองผลักดันให้โปรเจกต์นี้เป็นรูปธรรมดูนะคะ หรืออาจจะต้องลองหาวิธีใหม่ๆในการหาเงินเข้ากระเป๋าดูบ้าง เนื่องจากการทำอะไรที่หลุดจากกรอบเดิมของตัวคุณเองในปีนี้ จะส่งผลให้มีรายได้ไม่คาดฝันเข้ามาอื้อซ่า อาจเป็นการหยิบจับงานพิเศษ หรือจับธุรกิจซื้อมาขายไปก็ได้ค่ะ มาถึงอันดับที่ห้าแล้วนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ มีความมั่นคงทางการเงินเกิดขึ้น กอบกับดวงอยู่ในโหมดทำมากได้มาก ยิ่งขยันยิ่งรวย ดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าปีนี้จะมีเงินเข้ามาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าความขยันขันแข็งของตัวคุณเอง จะทำให้เงินพุ่งพรวดเข้ามาไม่ขาดสาย คิดอะไรขอให้รีบลงมือทำ ก่อนที่ช่วงเวลาฟ้าเปิดจะไหลผ่านไป แล้วก็อย่าหน้าใหญ่ใจโตเดี๋ยวจะเดือดร้อนเอาได้ค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่สี่แล้วนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ รีสตาร์ทใหม่อีกครั้งนะคะ ถ้าเดิมทีการเงินลูกผีลูกคน ไม่ค่อยพอใช้ จากนี้ไปดวงการเงินจะเริ่มเป็นปึกแผ่น รายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่มีสะดุด เรียกว่านอกจากจะพอสำหรับใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแล้ว ยังมีเหลือเฟือสำหรับช่วยเหลือคนอื่นอีกต่างหาก แม้กระนั้นค่ะ ก็อย่าโพลธนาเรื่องเงินมากจนเกินไป เดี๋ยวมีคนมาช่วยใช้ไม่รู้ด้วยนะคะ และแล้วก็มาถึงอันดับที่สามค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ การเงินไหลเวียนคล่องตัว มีกำไรจากการทำสิ่งต่างๆเข้ามาหลากหลายช่องทาง สามารถพลิกฟื้นสถานการณ์จากร้ายกลายเป็นดีได้ อย่าลืมหาหนทางต่อยอดอย่างเหมาะสม แล้วก็อย่าหวังรวยทางลัดจะดีที่สุดค่ะ เพราะมีแววว่าจะเสียมากกว่าได้ ดวงรวยด้วยลำแข้งเด่นกว่าดวงเสี่ยงโชคลิบลับเลยนะคะ ฉะนั้นลุยทำงานให้เต็มที่ดีกว่าเยอะเลยล่ะค่ะ มาถึงอันดับที่สองแล้วนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ การ move on จากแหล่งทำมาหากินเก่ากึก จะทำให้การเงินก้าวกระโดดค่ะ ถ้ารู้ทางสร้างรายได้เดิมไม่ตอบโจทย์ หรือไม่อาจช่วยให้คุณ make money ได้อย่างถล่มทลายแล้วก็ให้ปิดหน้าบัญชีกับงานนั้นแล้ว แล้วก็ไปตามล่าหาดาวพระศุกร์ที่อื่นดีกว่านะคะ ดวงการเงินเฮงจะหนักตลอดปี จะมีเงินเข้ามาให้โปะหนี้ ให้ใช้จ่ายตามใจได้เรื่อยๆเลยล่ะค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่อันดับที่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ ความสำเร็จจากเรื่องงานส่งผลพลอยได้ให้การเงินพุ่งทะยานถึงขีดสุด มีเกณฑ์เป็นเศรษฐี มีโอกาสกอบโกยรายได้ครั้งยิ่งใหญ่ เงินทองจะมากองตรงหน้า ไม่ได้บอกว่ารถขนเงินจะมาคว่ำหน้าบ้านนะคะ แต่บอกว่าโอกาสทางการเงินนั้นลอยอยู่ในอากาศ ต้องยื่นมือไปไขว่คว้าซะก่อน ถึงจะมีสิทธิ์หยิบจับนับผลประโยชน์ได้ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของจัดอันดับดวงดี ราศีไหนได้ที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ